ราคานั่นเหรอคะ10 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วอุ้ยดู แก้วมังกรดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาตลาดนัดหนองอีเหลอ เสียงเพลงดังสนั่นกันเลยค่ะ นี่ถุงของสามีทุกครั้งที่เรามาซื้อของจะต้องเอาถุงมาด้วยค่ะ ที่นี่มีหนองอีเหลอรีสอร์ทห้องพักด้วยนะคะ ราคาถูก 24 ชั่วโมงเลยค่ะ วันนี้ไม่ค่อยคึกคักแต่เข้าไปดูด้วยกันค่ะ กล้วยหวีละ10 บาท 10 บาทพ่อค้าถือป้ายหน่อยโอ้ยนี่ค่ะ10 บาท น้อยนาของปากช่องนะคะ กิโลละ40 บาทโอ้โหดูลูกวารุตาเอาสักหน่อยค่ะ40 บาทจ้า ฝรั่งนี่นะคะถุงละ10 บาท 10 บาทค่ะ บรรยากาศ ตลาดนัดที่หนองอีเหลออุ้ยเสื้อผ้าเยอะเลยตัวละ50 บาท นี่100 50 50 50 50อันนี้20 20ของเด็กของผู้ใหญ่เลือกกันไปเลยนะจ๊ะวารุตามาซื้อหนังไก่20 บาทจ้า นี่คือไข่ป๊อกไม้ละ10 บาทค่ะ บุ้ง10 บาท เครื่องต้มยำ5 บาทเท่านั้นเองจ้า ดอย มารากินก10 บาท 10 บาทค่ะ แตงโมลูกละ20 20 20จ้า ดูเนื้อดูเนื้อ แม่ค้าบอกยืนยันผ่าเลย แดงโอเคจ้า ขอบคุณค่ะ ขนมนะคะ อันละ20ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ อันละ20 20อันนี้ก็30ละ10 บาท ข้าวเหนียวก็10 บาทจ้า ไก่บ้านตัวละ90 บาทจ้า10 บาท อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
แขนงกะหล่ำ
แขนงกะหล่ำ10 บาทเอาไว้ผัดกับเต้าเจี้ยว ใช่ใช่ใช่ แฟนอยากกินปลาต้องโกอีกแล้วค่ะ มะนาวถุงละ10 บาทเลยจ้าปรุตาซื้อพริกไทยค่ะ20 บาทขยาศาสตร์นะคะถุงละ20 บาทค่ะขนมจีนแพ็คหนึ่ง16 บาทพร้อมกับแกงถุงเท่าไหร่คะป้า30 บาทค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ46 บาท เสร็จจากน้องอีเหลอแล้วนะคะ เดี๋ยววรุตาจะไปหนองมะค่าค่ะ ไปดูกันนะคะว่าหนองมะค่ามีอะไรให้วรุตาได้จ็อบบ้าง ถึงแล้วค่ะตลาดหนองมะค่า โอ้ยร้านป้าที่ขายไก่ย่าง ควันฟุ้งมาเชียวค่ะ แล้ววันนี้รถก็เยอะมากด้วย นี่ไก่ไม้ละ10 บาท โอ้ยวารุตาขอซื้อหูยนี่ตะลิงปิง10 บาท อันนี้มะกอก10 บาท น้ำพริกขี้กา10 บาท หน่อไม้10 บาท มะขาม10 บาท ดอกสโหน10 บาท ดอกแค10 บาทจ้า หมูทอดไม้ละ10 บาท
หมูทอดไก่ทอด10 บาท
ส้มตำแบบนี้10 บาทอุ้ยนี่กระถิน10 บาทเลยจ้า ปลาทู20 25 40 45อันนี้จอบกุ้ง20 บาท ใครจะเอาแบบไหนเลือกกันไปเลยค่ะ ส่วนตัวนี้แพ็คละ15 บาทนะคะ อันนี้คือขี้เหล็กถุงละ10 บาท10 บาท นี่ค่ะร้านของคุณยายทุกอย่าง10 บาท10 บาท10 บาทจ้า มะม่วงกิโลละ30 บาท เป็นแก้วขมิ้นนะคะ ลูกพลับลูกละ10 บาทค่ะ มะพร้าวลูกละ10 บาทค่ะ วรุตาได้เงาะแล้วค่ะ3 กิโล100 บาทค่ะ ซื้อกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านกันเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวรุตาได้อะไรมาจากสองหนองบ้าง
นี่คือของที่อยู่ตรงหน้านี่คือมาจาก หนองอีเหลอ ส่วนมุมนี้มาจากหนองมะค่าเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าแต่ละชิ้นราคาเป็นอย่างไรบ้างโดนใจอย่างไรบอกกันด้วยนะคะ
วรุตาจะเริ่มต้นด้วย หนองมะค่าก่อนนะคะ จะได้ยินเสียงแฟนคุยกับแม่ย่ากันค่ะเขานัดคุยกันทุก1 สัปดาห์ต่อ1 ครั้ง แม่ลูกเขาคิดถึงกันค่ะ ก็มาดูกันเลยค่ะอันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห10 บาทราคาเขียนไว้ข้างถุงนะคะ10 บาท ตามมาด้วยมะกอก10 บาท ตามมาด้วยขี้เหล็ก ดอกขี้เหล็กแบบนี้เลยนะคะ10 บาทเต็มถุงค่ะ ตามมาด้วยเงาะ แบบยกกันไม่หวาดไม่ไหว อันนี้ถุงละ103 กิโล100 บาทกิโลละ35 บาท ตามมาด้วยแกงโกรดของแฟนเนื้อล้วนๆเลยเห็นไหมคะนี่คือพะแนงหมู ถุงละ50 บาท จบแล้วค่ะกับหนองมะค่าตามมาด้วยหนองอีเหลอกันเลยค่ะเริ่มต้นด้วยของโปรดของแฟนกล้วยน้ำว้า1หวีหวีละ10 บาทค่ะ ตามมาด้วยมะนาว
ทั้งถุงนี้นะคะ 10 บาทค่ะ ดูกันให้ชัดนะคะ มะนาวถุงละ 10 บาท แทบจะบอกว่าไม่ต้องปลูกเองซื้อยังจะถูกกว่าอีก ตามมาด้วย มะระขี้นกถุงเบลเลอร์เลยแบบนี้เลยอะราคา 10 บาทเท่านั้นอะ คือคุ้มมาก ตามมาด้วยตัวนี้ กินทั้งหมู่บ้านอีกแล้วค่ะ แขนงของคะน้า ราคานั่นเหรอคะ 10 บาทค่ะ ไม่มากกว่านั้น ตามมาด้วยไข่ อันนี้นะคะ ฟองก็โตเดี๋ยววรุตาให้ดู ไม่รู้เบอร์อะไรนะคะ แต่ราคา 30 ฟอง 120 บาท ถูกกว่าในห้างตั้งเยอะ ห้างไซส์ขนาดนี้นะคะ แพ็คอยู่ที่ 156 บาท 159 บาทประมาณนั้น ตีว่าง่ายๆ 160 บาท แล้วมาซื้อร้านคุณป้าคุณยายนี้นะคะ 120 บาท วรุตาเลยจัดเลยค่ะ ตามมาด้วย แฟนก็อยากกินแตงโม แม่ค้าก็เลยจัดผ่าให้ว่าเห็นว่าเป็นเนื้อแดงก็บอกว่าถ้าไม่แดงเปลี่ยนเลย แต่ถ้าแดงก็เอาไปเลยนะ นี่แหละค่ะ ลูก 40 บาทก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะคะ ตามมาด้วยตัวนี้ เป็นหนังไก่ทอด คือที่วรุตาซื้อนี่นะคะ คือไม่ได้อยากกินหนังไก่ แต่อยากจะช่วยคุณยายที่วรุตาเคยเล่าว่า เธอมีปัญหาขายก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรประมาณนี้ วรุตาก็เลยช่วยเธอมา1ถุงค่ะ 20 บาท อยากกินขนมจีน แต่ไม่อยากทำน้ำยา ไปเจอร้านคุณป้า คุณป้าก็ขายแพ็คละ 16 บาท วรุตาก็เลยซื้อแกง เขาเรียกว่าแกงปลาสวายมาอีก1ถุงมาทานคู่กัน อันนี้ 16 บาท อันนี้ 30 บาท รวมกันก็เป็น 46 บาท สามารถทานได้ถึง 2 ท่านด้วยกันนะคะ ก็ถือว่า คุ้มเนาะ คุ้มค่ะ แบบน้ำแกงแกบอกว่าเนื้อปลาก็เป็นเนื้อปลาล้วนๆไม่มีก้างเลยนะคะ ตามมาด้วยของโปรดวรุตาชอบอะไรที่เป็นสมุนไพรนั่นก็คือพริกไทย 20 บาทสดๆ ส่วนขนมตัวนี้ก็คือ 20 บาทซื้อมาชิมดูนะคะ แล้วก็ อะไรนะ น้อยหน่าปากช่อง เพิ่งเห็นว่าลูกก็เป็นแบบนี้ บอกไม่เคยทานก็เลยซื้อมากิโลละ 35 3 กิโลร้อยค่ะ ใครที่เคยทานเป็นยังไงบ้างบอกวรุตาด้วยนะคะ นี่คือฝรั่งกิมจูปากช่องอีก บอกไหมคะ ไอ้น้อยหน่าก็ปากช่อง ฝรั่งกิมจูก็ปากช่องมันคืออะไรอะพี่ ก็บอกว่าปากช่องอะลูกมันจะโต ที่อื่นลูกมันจะเล็กว่าอย่างนั้นแสดงว่าปากช่องอะดินดี เนี่ยเขาบอกว่าลูกมันจะโตโตแบบนี้เลย ทานอร่อยว่าประมาณนั้น วรุตา <coughs> ก็เลยจัดมา อีกแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นขนมปังสอดไส้ด้วยมะพร้าวอ่อนของแฟน 30 บาท ก็ภาพรวมๆส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น 10 บาท 10 บาท 10 บาท 20 บาท 30 บาท ก็สูงสุดก็ประมาณนั้น คือที่สังเกต เจ้าโชคเขานั่งอยู่หน้าประตู แล้วเวลาเขาได้ยินเสียงรถเสียงอะไรนี่เขาจะเห่าค่ะ คืออย่างเช่นพวกผลิตภัณฑ์จากเกษตรจากในสวนนะคะ อย่างเช่นมะนาวอย่างเงี้ย อย่างเช่นมะระขี้นกประมาณนี้ อย่างเช่นขนมอย่างเงี้ย คือ 10 บาท 10 บาท 10 บาทอะไรประมาณนี้ คือ จะบอกได้ว่าผลิตภัณฑ์ทางเกษตรนี่ราคาค่อนข้างที่จะถูกมาก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าเกษตรมันเป็นผลิตภัณฑ์สด เก็บไว้นานก็ไม่ได้ พอเก็บไว้นานไม่ได้ แล้วเราก็ต้องรีบขายออกให้ไว ออกให้ไวนั่นก็คือราคาต้องไม่สูง แล้วยิ่งที่นี่นะคะ ที่นี่จะเป็นก็เรียกว่าคนส่วนใหญ่เขาจะทำอาชีพเกษตรกรกันเป็นเกษตรกร ฉะนั้นข้าวของพวกนี้ราคาจะไม่แพง ยิ่งโดยเฉพาะตามตลาดนัดนะคะ อย่างที่วรุตาย้ำเสมอนะคะ ตลาดนัดเราช่วยเกษตรกร ช่วยเงินในกระเป๋าเราด้วย ช่วยคนชั้นล่างให้เขาได้ มีเงินไปต่อ ได้มีชีวิตอยู่ต่อ ได้ไปต่อทุน ได้ไปต่อยอดอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราไปซื้อแบบนี้มันเหมือนกับเป็นการขายตรงระหว่างแม่ค้ากับคนซื้อ มันทำให้เราได้ราคาที่ดีทั้งคู่ไม่ต้องผ่านคนกลาง ก็อยากแนะนำนะคะว่าตลาดนัดเป็น แหล่งที่น่าซื้อ มากๆ เป็นแหล่งที่น่าซื้อสินค้ามากๆ และยิ่งเราได้ไปซื้อเรารู้จักกับแม่ค้ามนุษยสัมพันธ์คือเราจะมีเพิ่มมากขึ้น แล้วการซื้อขายของเราจะสนุกสนานมากยิ่งขึ้นก็คือแนะนำนะคะ ตลาดนัดค่ะ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็เชิญเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหนองมะค่าหรือหนองอีเหลอหรือแถวไหนอยู่ใกล้ที่ไหนก็ ไปซื้อได้เลยค่ะ เพราะว่าทุกคนที่ไปขายล้วนๆแล้วก็เป็นคนไทยคนชั้นเราๆกันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าอย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย